ไพโอเนียสามแปดเจ็ดห้า หลังงดให้น้ำมา ครึ่งเดือนครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีแฟนๆของช่องรถไถสายหวานครับมื้อนี้อยู่กับ บาวกี้ชีเป่าครับ หลังจาก งดให้น้ำมาประมาณครึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้เหลืองเบิดแล้ว มีตรงกลางครับนี่เขียวๆหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งนี่ต้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมาเบิ่งกัน ในเป็นจังได โอเคใน เรียงกันดีครับอ่ะเบื้องต้นต้นที่สูงแค่เมตรห้าสิบนะครับฟักกะติ นิดเดียวนะครับ เมื่อนี้เป็นวัน เสาร์ที่สิบหก มีนาคมครับ แดดบ่ายๆ ร้อนแห้งนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งตรงกลาง โอ้ตรงกลางนี่กะ บ่ปานใดนะครับ บ่บ่สูงบ่ใหญ่ บ่งามปานใด แต่ว่าเบิ่งฝักครับ ฝักดีอยู่ อยู่อ้วนๆนะครับตรงนี้ยังมีท่อ พี วี ซี นะครับ สปริงเกอร์อยู่ อ่า ในส่วนของ เอ่อไพโอเนีย สามแปดเจ็ดห้านะครับก็สิเป็นแปลงแรกที่ได้เกี่ยว นะครับ บ่ฮู้ว่าเอาได้ยังครับเพราะว่า ข้างในยังเขียวอยู่นะครับยังมีแซมๆเขียวมาหน่อยหนึ่ง นะครับตอนนี้เราอยู่แปลงล่างของหน้าอาล่องนะครับ แปลงล่างหน้าอาล่อง นี่ก็ส่วนที่ปลูกใหม่ครับ กะ บ่ดีนะครับต้นน้อย ฟังพุ่นเป็นแปลงกลางนะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแปลงกลางแล้วก็ แปลงเทิงๆไล่ขึ้นไป อ่า เนี่ยมาจากหนทางนะครับพูนไกลๆพุ่นมันเหลืองแล้วนะครับ พอมาเบิ่งยังมีแซมเขียวๆแหน่หน่อยหนึงนะครับ ดินทัดกันมาหน่อยหนึงนี่ก็ปลูก ปลูกบ่งามปานใดครับ ก็พื้นที่ก็ประมาณไร่สองไร่ครับตรงนี้ ตรงอ่ะ ไพโอเนีย สามแปดเจ็ดห้านะครับ เดี๋ยว แปลงกลางนี่เฮาย่างไปเบิ่งก็ได้ครับห่างกัน บ่หลาย เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง น่าสิมีการให้น้ำกันอยู่ครับนี่ ตัวนี้บ่ขึ้นแล้วน้ำก็หลายโพดนำ นะครับ เวลาประมาณบ่ายสองครับตอนนี้ แดด แดดอย่างแรง ที่มาได้นี่ก็คือ นะครับเด็ดบักม่วงหิมพานต์แล้วนะครับช่วง กุมภามีนานี่ก็สิมี บักม่วงหิมพานต์นะครับ สิได้เก็บ ครับ แปลงนี้ เป็นเวิงนี่บ่งามครับ ฝักก็บ่งามไปนำ อ่ะบ่ไหวครับพี่น้อง บ่ไหวครับ ย่างมาประมาณ บ่ไกลดอกมันแดดร้อนแฮง ยอมครับเฮาสิอยู่ฮอด ย่างฮอดแปลงกลางนี่ครับ บ่ฮู้ว่าแปลงเทิงพุ่นเฮาสิไปบ่นะครับ อ่ะเมื่อยละ นี่นะครับตรงนี้ก็อีกประมาณสองไร่ นะครับมาเบิ่งว่า ถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนเก็บเกี่ยวครับที่เคยบอกไว้ว่าสิมาช่วงกลางเดือนครับมา มื้อนี้ก็มาแล้วนะครับ แปซิฟิก ไอ้ไพโอเนียสามแปดเจ็ดห้า ตัวนี้ แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้าครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนนะครับอ่ะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้นำครับสำหรับผู้ที่บ่ทันได้กดนะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ